เคสนี้ทำตาสองชั้นนะคะ Dolly Eye ต้นฉบับจากเกาหลีก่อนทำคนไข้ของเราตาตกชั้นตาไม่ชัดเจน ไขมันเยอะทำให้ตาเศร้านะคะ หลังทำทันทีชั้นตาชัดเจนขึ้น และเก็บไขมันเก็บหนังตาได้เรียบร้อยมากนะคะ สวยหวานละมุนไม่แข็งทื่อเคสนี้ทำโดยเทคนิคการใช้ยาชาเฉพาะจุดเพื่อ fix ชั้นตาใหม่ ดูดไขมันตาออกพร้อมกับตัดหนังส่วนเกินทำให้เห็นชั้นตาที่ชัดเจนมากขึ้น ที่สำคัญค่ะ แผลไม่เป็นก้อนไม่เป็นริ้วแน่นอน หลังทำครบ 24 ชั่วโมง สามารถเปิดแผลล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคนไข้นิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะคนไข้ขานะคะ เป็นยังไงบ้างหลังทำเสร็จไป
ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเห็นหนังตาเห็นตาสองชั้นชัดขึ้น ตั้งแต่แรกเห็นเลย
ค่ะ
ตั้งแต่แรกทำเลยอะค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกว่าพอเห็นแล้วชอบไหมตอนนี้
ชอบชอบค่ะ น่าจะรอแผลหายอีกสักนิดคงน่าจะสวยกว่านี้